วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นประเด็นร้อนที่ถูกสังคมจับตามองเป็นอย่างมาก เมื่อพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันว่าต้องการตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ขณะที่พรรคก้าวไกลได้ข้อสรุปแล้วว่าจะเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดา สสพิษณุโลกเขตหนึ่ง ในฐานะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล สัดส่วนภาคเหนือเป็นประธานสภา นอกจากนี้พรรคก้าวไกลยังได้เลื่อนนัดหารือกันระหว่างแกนนำพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับข้อสรุปประธานสภาในวันนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนด ล่าสุดคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ว่าอยากให้นึกถึงความคาดหวังของประชาชนที่เขาฝากความหวังไว้ในการมีชีวิตมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจากรัฐบาลใหม่ของฝั่งที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตยการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาของสองพรรคแกนนำบนพื้นฐานความเสียสละเพื่อประชาชนจึงสำคัญมากในขณะนี้อย่าทำให้ประชาชนผิดหวังขอเป็นกำลังใจให้สองพรรคแกนนำทำเพื่อประชาชน